วาตภัย เป็นสาธารณภัยที่มีสาเหตุจากพายุลมแรงจนทำให้เกิดความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือน ต้นไม้ และสิ่งก่อสร้าง รวมถึงชีวิตของประชาชน โดยมีสาเหตุจากธรรมชาติคือ พายุฝนฟ้าคะนอง และพายุหมุนเขตร้อน ทั้งพายุดีเปรสชัน พายุโซนร้อน และพายุไต้ฝุ่น โดยเฉพาะพายุหมุนเขตร้อน จะส่งผลกระทบต่อพื้นที่เป็นบริเวณกว้างนับร้อยตารางกิโลเมตร เมื่อพายุมีกำลังแรงขึ้นจนกลายพายุดีเปรสชัน จะก่อให้เกิดภัยหลายอย่างพร้อมกัน ทั้งวาตภัย อุทกภัย และพายุชายฝั่งทะเล ซึ่งเป็นอันตรายและอาจก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากได้ โดยมีสถิติมูลค่าความเสียหายที่ผ่านมาจากวาตภัย ปี 2554 ถึง 2558 พบว่ามีมูลค่าความเสียหายตั้งแต่ 50 ล้านบาท ไปจนถึง 160 ล้านบาท กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร มีภารกิจในการดำเนินการเพื่อการป้องกัน ควบคุม แก้ไข ฟื้นฟูสถานการณ์ที่เกิด หรือคาดว่าจะเกิดสาธารณภัย ให้กลับสู่ภาวะปกติ เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยของประชาชน กลไกในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กอรมน ดำเนินการผ่านกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กอรมนส่วนกลาง กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กอรมนภาค และติดตามสถานการณ์โดยศูนย์ติดตามสถานการณ์การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กอรมน และศูนย์ติดตามสถานการณ์การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กอรมนภาค โดยกอรมนจังหวัด เป็นหน่วยปฏิบัติงานร่วมในการปฏิบัติงานในศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดที่ได้จัดตั้งขึ้นตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด โดยมีหน้าที่ในการประสานการปฏิบัติกับหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน หน่วยทหารในพื้นที่ และกลุ่มมวลชนในเครือข่าย กอรมน เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนในระดับจังหวัด พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด ในด้านการฟื้นฟู มีการสำรวจความเสียหายโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด จากนั้นร่วมกับหน่วยทหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้น โดยแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภค กระเบื้องมุงหลังคา และวัสดุอุปกรณ์ซ่อมแซมบ้านเรือนแก่ผู้ประสบภัย